มาจ้าทุกคน ปิ้งย่างแซ่บๆครับผม น่าทานมากเลย มีหมูพวงด้วย มีไส้กรอกอีสานด้วยครับ แล้วก็มีปลาย่างครับผม นี่ ตำถั่วตำส้มตำหรือตำแตงตำอะไรก็แล้วแต่ครับนี่ พริกแจ่วอะไรก็แล้วแต่นี่ มากินกับข้าวเหนียวร้อนๆครับผม อร่อยมากเลยครับ มาจ้าเพื่อนๆ นี่ น่าทานสีสันน่าทานมากครับ ดูสิ นี่ นี่หมูพวงครับผมนี่ นี่ น่าทานไหมครับ นี่ นี่ปลาครับผม ปลาแดดเดียวครับ ผมผมย่างเอานะครับ นี่ นี่ไส้กรอกอีสานครับ นี่ นี่ ข้าวเหนียวร้อนๆครับ เพื่อนๆ ฟินเลยเพื่อนๆ มาจ้า